สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ วันนี้เรามาเรียนวิชาดนตรีกันครั้งที่สองนะครับ กับหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง นะครับ เครื่องดนตรีทำจังหวะและทำนอง เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะครับก็คือ เรื่องที่สองเครื่องดนตรีสากลประกอบจังหวะและทำนองครับ เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูภาพแรกนะครับเป็นภาพอะไรภาพมาครับ จับเวลานับถอยหลัง สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ใช่แล้วครับนั่นคือ กีตาร์นั่นเอง นักเรียนรู้ไหมว่า กีตาร์เนี่ยเป็นเครื่องดนตรีไทยหรือเครื่องดนตรีสากลให้เวลาตอบนับถอยหลังตั้งแต่สิบถึงศูนย์ เริ่ม สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เฉลยนะครับ เครื่องดนตรีกีตาร์เป็นเครื่องดนตรี สากลนะครับ นักเรียนเคยเล่นกีตาร์หรือไม่ ใครเคยเล่นครับ
เคยเล่นกีตาร์ของพี่ชายที่บ้านค่ะ
อ๋อ ครับผม เคยเล่นนะครับกีตาร์ของพี่ชายที่บ้าน บางคน ก็เคยเล่นกีตาร์ของพี่ชายที่บ้านบางคนก็มีกีตาร์ของตนเองที่บ้านนะครับ เมื่อได้เล่นกีตาร์แล้วนักเรียนรู้สึกอย่างไรครับ
สนุกสนานครับ
โอ้มีความสนุกสนานเพลิดเพลิน นะครับ เพราะกีตาร์เนี่ยมีเสียง ประสานนะครับ หกสายเมื่อดีด เข้ากันแล้วจะเป็นคอร์ดนะครับที่ไพเราะนะครับ คราวนี้นักเรียนลองอ่านประโยคที่ครูขึ้นให้ไว้นี่สิครับ อ่านพร้อมกันครับ หนึ่ง สอง สาม
เครื่องดนตรีสากลประกอบจังหวะและทำนอง
ใช่แล้วครับเครื่องดนตรีสากลประกอบจังหวะและทำนอง เดี๋ยวเรามาดูภาพดนตรีทั้งสองชนิดนี้นะครับ มีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรเราไปชมกันครับภาพดนตรี ภาพที่หนึ่งคือ ภาพเครื่องดนตรีชื่อว่าอะไรนะครับ
เปียโน
ใช่แล้วครับเปียโนนะครับ คำถามนะครับ การเล่นเครื่องดนตรีเปียโนสามารถเล่นโน้ตดนตรีได้มากกว่าหรือไม่ครบเจ็ดเสียง คำถามอีกทีนะครับ การเล่นเครื่องดนตรีเปียโนเนี่ย สามารถเล่นโน้ตดนตรีได้มากกว่าหรือไม่ครบเจ็ดเสียงครับ จับเวลา สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เฉลยนะครับ สามารถเล่นโน้ตดนตรีได้มากกว่าเจ็ดเสียง นะครับคำถามอีกหนึ่งคำถามนะครับ เครื่องดนตรีในภาพ เปียโนเนี่ย ภาพที่หนึ่งนะครับเป็นเครื่องดนตรีสากลประกอบจังหวะหรือดำเนินทำนอง ถามอีกครั้งนะครับ เครื่องดนตรี ในภาพที่หนึ่งก็คือเปียโนเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีสากลประกอบจังหวะหรือดำเนินทำนองครับ จับเวลาครับ นับถอยหลัง สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เฉลยครับ เป็นเครื่องดำเนินทำนอง นะครับ ต่อไปมาดูภาพที่สอง นะครับภาพที่สองขวามือของนักเรียนนะครับ นะนั่นคือ ภาพชื่อว่าอะไรนะครับ
กลองสะแน
ใช่แล้วครับกลองสแนหรือกลองแตรกนั่นเองนะครับ คำถามก็คือการเล่นเครื่องดนตรี ภาพที่สองคือกลองแตรกเนี่ยสามารถเล่นโน้ตดนตรีได้มากกว่าหรือไม่ครบเจ็ดเสียง นะครับ คำถามอีกทีครับ การเล่นเครื่องดนตรีสเนหรือภาพที่สองเนี่ย สามารถเล่นโน้ตดนตรีได้มากกว่าหรือไม่ครบเจ็ดเสียง จับเวลา สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เฉลยนะครับ ไม่สามารถเล่นโน้ตดนตรีได้ครบเจ็ดเสียงเพราะมีเสียงเดียวเสียงแตรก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 นะ นะครับ โดยการบรรเลงอย่างสม่ำเสมอนะครับ ต่อไปคำถามถัดไปนะครับเครื่องดนตรีในภาพที่สองหรือภาพสเนเนี่ยหรือกลองแต๊กเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีสากลประกอบจังหวะหรือทำนอง จับเวลาครับ สิบ เก้า แปด เจ็ด
Run.
หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เฉลยครับ เครื่องดนตรีประกอบจังหวะครับ นะเครื่องดนตรีสแนร์เป็นเครื่องดนตรี ประกอบจังหวะครับ มาดูชุดภาพที่ครูจะให้ดูนะครับจำนวนแปดภาพนะครับ หนึ่ง ภาพไวโอลิน ครับสองภาพสแนร์ สามภาพฟลุต เครื่องเป่านั่นเอง ภาพที่สี่แซกโซโฟนนี่ก็เครื่องเป่าลมไม้นะครับภาพที่ห้า เชลโลนะครับตระกูลเดียวกับไวโอลินใช้สำหรับสี นะครับไซโลโฟนเป็นเครื่องตีคล้ายๆเบลเลล่าหรือนิ่งหน่องนะครับ ภาพถัดไปก็คือ ฉาบนะครับนะนี่คือฉาบเดินสนามนะครับฉาบมาร์ชิ่งนะครับ ต่อไป ภาพ เปียโนนะครับ คราวนี้ครูจะถามนะครับผมถามว่าเครื่องดนตรีสากลใดในภาพที่เป็นเครื่องดนตรีประกอบจังหวะ เครื่องดนตรีสากลใดในภาพที่เป็นเครื่องประกอบจังหวะ จับเวลานับถอยหลัง สิบ เก้า แปด
Run.
เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เฉลยครับนั่นก็คือ ฉาบ ไซโลโฟนและกลองสแนร์นั่นเองครับ คำถามถัดไป นะครับ เครื่องดนตรีสากลใดในภาพที่เป็นเครื่องดนตรีดำเนินทำนอง อีกครั้งนะครับ เครื่องดนตรีสากลใดในภาพที่เป็นเครื่องดนตรีดำเนินทำนอง จับเวลานับถอยหลัง สิบ เก้าแปด
Run.
เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เฉลยครับนั่นก็คือเปียโน ไวโอลิน เชลโล แซกโซโฟน และฟลุตครับ มาดูแผนภาพที่ครูจะขึ้นไว้ให้นะครับ แผนภาพความคิด มาดู เครื่องดนตรีสากล นะครับ ก็คือทางซ้ายนี่ เครื่องดำเนินทำนองมีอะไรบ้างตั้งแต่ข้างบนก็คือมีฟลุต มีแซกโซโฟน มีเชลโล มี ไวโอลินมี เปียโนครับ ต่อไปมาดูฝั่งขวากันบ้างนะครับ เครื่องดนตรีประกอบจังหวะ นะครับ ทางด้านบนก่อนนะครับ นั่นก็คือ ฉาบนะครับ ไซโลโฟน และ กลองสเนร์ครับผม ต่อไปคุณครูจะให้ดูการจับคู่นะครับ ทางด้านซ้ายไปจับคู่กับทางด้านขวานะครับ มาดูฝั่งซ้ายด้านบนสุดนะครับ ทำนองที่มีเสียงทุ้มควรใช้เครื่องดนตรีใดบรรเลงนะครับมันน่าจะ จับคู่กับข้อใดครับ ทำนองที่มีเสียงทุ้มควรใช้เครื่องดนตรีใดบรรเลง นะครับมาดูฝั่งขวาดีดเป็นทำนอง บทเพลงสนุก หรือ กลองเบสหรือเปียโนหรือเสียงอ่อนหวานโหยหวนหรือเชลโลครับ จับเวลาห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์เฉลยนั่นก็คือเชลโลนั่นเองนะครับ เชลโลเนี่ยมีลักษณะเสียงต่ำนะครับแต่เป็นตระกูลเดียวกับไวโอลินไว้สำหรับ วางกับพื้นแล้วก็ สีนะครับเพื่อให้เกิดเสียงบางครั้งก็มีการดีดนะครับเพื่อให้เกิดเสียงดังไพเราะนะครับ มาดู บัตรภาพข้างล่างแผนภาพข้างล่าง ถัดลงมานะครับกีตาร์ ทำหน้าที่อะไร นะครับกีตาร์ทำหน้าที่อะไร ฝั่งขวา ดีดเป็นทำนองให้บทเพลงสนุก กลองเบสหรือเปียโนหรือเสียงอ่อนหวานโหยหวน ครับ จับเวลาห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์เฉลยครับ ดีดเป็นทำนองให้เป็นบทเพลงสนุกต่อไปนะครับมาดู ตามสีแดงที่ครูได้ สั่นกระพริบไว้ให้ดูนะครับ ช่องนี้นะครับ เครื่องประกอบจังหวะชนิดใดที่ ตีเน้นย้ำจังหวะ เอาใหม่นะครับเครื่องประกอบจังหวะชนิดใดตีเน้นย้ำจังหวะ จับเวลา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หมดเวลา เฉลยครับ นั่นก็คือ กลองเบสนั่นเองหรือที่เขาเรียกว่ากลองอเมริกัน นะครับ เบสดัม นะครับหรือ นะครับกลองมาชิ่งนะ เขาเรียกกันแบบนี้นะครับ คำถามถัดไปครับดูตาม เส้นสีแดงที่ครูกระพริบไว้ให้เลยครับออร์แกนมีลักษณะเสียงเป็นอย่างไร เอาใหม่ครับออร์แกนมีลักษณะเสียงเป็นอย่างไรนะครับ จับเวลานับถอยหลัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์เฉลยนะครับ เสียงอ่อนหวานนะครับโหยหวน เสียงอ่อนหวานโหยหวน มาดูแผนภาพสุดท้ายนะครับฝั่งซ้าย เครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้วมีเสียงไพเราะอ่อนหวาน ฟังคำถามอีกครั้งครับเครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้วมีเสียงไพเราะอ่อนหวาน จับเวลา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์จะเป็นเครื่องดนตรีใดไม่ได้เลยครับนั่นก็คือ เปียโนนั่นเองนะครับ มาดูแผนภาพอีกหนึ่งแผนภาพนะครับ ทางด้านซ้ายมือบนสุดนะครับ กลองชนิดใดมีเสียงเท่ากับเสียงเบสสร้างบทเพลงให้มีพลัง อีกครั้งนะครับ กลองชนิดใดมีเสียงเท่ากับเสียงเบสสร้างบทเพลงให้มีพลัง ครูจะใบ้ให้นะครับ มันเป็นเครื่องประกอบจังหวะเครื่องประกอบจังหวะมีอะไรบ้าง ฉาบกลองสแนหรือกลองทิมปานี นับถอยหลังจับเวลาห้า สี่
Run.
สาม สอง หนึ่ง ศูนย์หมดเวลาครับ เฉลยครับนั่นก็คือกลองทิมปานี นะครับ มาดู ช่องถัดไปครับด้านล่าง เครื่องตีคอยควบคุมจังหวะรูปร่างลักษณะคล้ายจานโอ้โหง่ายมากเลยครับ คำถามอีกครั้งครับเครื่องตีคอยควบคุมจังหวะรูปร่างลักษณะคล้ายจาน นับถอยหลังห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เฉลยครับ นั่นก็คือ ฉาบนั่นเองครับ มาดูช่องถัดไปนะครับ ช่องด้านล่างเครื่องตีมีเสียงดังแต๊กแต๊กนะครับแตรกแตรก นะครับ จับเวลา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์เฉลยนะครับนั่นก็คือ กลองสแนหรือกลองแตรกนั่นเองนะครับ มาดูช่องถัดไปครับทรัมเป็ตเป็นเครื่องดนตรีประเภทใด ทรัมเป็ตเป็นเครื่องดนตรีประเภทใด นะครับ นับถอยหลังครับ ห้า
Run.
สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เฉลยครับ เครื่องเป่าลมทองเหลืองนั่นเองนะครับ
Wow.
คำถามถัดไปนะครับ เสียงของ แซกโซโฟนเป็นแบบใด เสียงของแซกโซโฟนเป็นแบบใดนะครับ นับถอยหลังจับเวลา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เฉลยครับ เสียงสดใส นุ่มนวลนะครับ เดี๋ยวเรามา ร่วมสรุปความรู้กันนะครับ เครื่องดนตรีสากลประกอบจังหวะและทำนองแต่ละชนิดมีวิธีการบรรเลงแตกต่างกันแต่เมื่อนำมาบรรเลงร่วมกันจะเกิดเป็นบทเพลงที่มีท่วงทำนองไพเราะน่าฟังมากขึ้น มาดูใบงานที่ สองจุดหนึ่ง นะครับ เรื่อง เครื่องดนตรีสากลประกอบจังหวะและทำนอง ตัวชี้วัดส สองจุดหนึ่ง ป ห้าทับสี่ นะครับสศลา หมายถึงศิลปะครับ สองจุดหนึ่ง หมายถึง ทฤษฎีและปฏิบัตินะครับป ห้าทับสี่ ไม่ได้หมายถึงป ห้าห้องสี่ครับ หมายถึงป ห้า ข้อสี่ ถ้านักเรียน เรียนตัวชี้วัด ข้อสี่ผ่านก็ถือว่า นะ ได้เรียนตัวชี้วัดไปแล้วนะครับก็คือผ่านนั่นเองนะครับ ใบงานครูได้แจกไปแล้วนะครับ หรือถ้าใครหาไม่เจอสามารถจดใส่สมุด กระดาษ เอ สี่ หรือถ้าใครมีเครื่องคอมพิวเตอร์และเครื่องปริ้นที่บ้านสามารถ สแกน คิว อาร์ Code นะครับ แล้วก็ไปที่สื่อการสอนป ห้า แผนสอง นะครับ แล้วไปคลิกดูข้างในนั้นมันจะมีรูปภาพ มีสื่อการสอนต่างๆนะครับไปหาคำว่าใบงานเมื่อหาคำว่าใบงานเจอก็คลิกเข้าไป แล้วก็ทำการปริ้นออกมานะครับแต่ที่ง่ายที่สุดก็คือ อ ทำใน จดใส่สมุดหรือ จดใส่กระดาษ เอ สี่ นะครับ หรือมีอีกวิธีหนึ่งก็คือครูจะวางลิงก์ไว้ให้ นะครับ คุณครูจะวางลิงก์ไว้ให้แล้วนักเรียน ไปกด ลิงก์ที่คำอธิบายนะครับคำว่าใบงาน สื่อการสอนนะครับ ใบงานและสื่อการสอน คลิกไปที่ตัวภาษาอังกฤษสีฟ้าเยอะๆนะครับคลิกลงไปแล้วไปเจอสื่อ การสอน วิชาดนตรีป ห้า แผนสอง คลิกเข้าไปแล้วไปหา ใบงานเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ปริ้นออกมาใช้ได้เลยครับ มาดูใบงานเราต่อครับวันที่เดือนพศชื่อชั้นเลขที่นะครับ เขียนนะครับกรอกเข้าไปในใบงานหรือจดในสมุดหรือกระดาษ เอ สี่ เลยครับ ต่อไปนะครับ มาดู คำสั่ง นะครับ เขาบอกว่าให้ครูเนี่ยเปิดเพลงที่มีการบรรเลงดนตรี สากลหนึ่งเพลง นะครับ มีให้เลือกเช่นเพลงชะตาชีวิตกับเพลงใกล้รุ่ง นะหรือขึ้นอยู่กับดุลพินิจของครูผู้สอน แล้ว คำแล้ว ตอบคำถามใน แบบบันทึกนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเพลงกันก่อนครับเชิญเลยครับ
ได้ยินเสียงแว่วดังแผ่วมาแต่ไกลไกล ชุ่มชื่นหรือไทยหวานได้จะปานฟังเสียงบรรเลงขับเพลงประสานจากทิพย์วิมานประทานกล่อมใจ ไกลยามเมื่อแสงทองส่อง ฉันคอยมองจ้อง ฟ้าเรื่องรำไร ลมโบกโบยมาหนาวใจ รอชาเพียงไรตะวันจะมา เพลิดเพลินหรือไทยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมาลีวันอวนกลิ่นรักคนมนทา โอในยามนี้เพลินหนักหนาแสงทองนวลผ่องนภาแสนเพลินอุราสำราญหมู่มวลวิหกบินพกมาแต่รังนอนเฝ้าเชยชิดชนลิ้มชมบัวบานยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวานสาบสานจับใจ
ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับเพลงที่ได้ฟังนั่นคือเพลงใกล้รุ่งเป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์ของ รัชกาลที่เก้านั่นเองนะครับทรงพระราชนิพนธ์ไว้หรือแต่งไว้นะครับมาดู แบบบันทึกการฟังการบรรเลงดนตรีสากล นะครับ ข้อที่หนึ่ง เพลงที่นักเรียนฟังคือเพลง บอกไปแล้วครับเมื่อกี้นี้นะครับ ถ้าใครไม่ทันก็ รีเพย์กลับมาใหม่นะครับ ข้อที่สอง เพลงนี้มีการบรรเลงด้วยเครื่องประกอบจังหวะอะไรบ้างยกตัวอย่างมาสองชนิด เพลงนี้มีการบรรเลงด้วยเครื่องดนตรีประกอบจังหวะ นะ อะไรบ้าง ยกตัวอย่างมา สองชนิดครับ ต่อไปข้อสาม เพลงนี้มีการบรรเลงด้วยเครื่องดำเนินทำนอง อะไรบ้างยกตัวอย่างมาสองชนิด เน้นย้ำนะครับเครื่องดำเนินทำนอง นะครับยกตัวอย่างมา สองชนิดเช่นเดียวกันนะครับต่อไป ข้อที่สี่บทเพลงนี้มีความไพเราะหรือไม่ คำตอบก็ขึ้นอยู่กับนักเรียนนะครับ อยู่ในดุลพินิจของนักเรียนเองนะครับต่อไปข้อที่ห้า นักเรียนรู้สึกอย่างไรที่ได้ฟังการบรรเลงด้วยเครื่องดนตรีสากลประกอบจังหวะและทำนอง ข้อนี้ก็เช่นเดียวกันครับอยู่ในดุลพินิจของนักเรียนเองที่จะตอบนะครับ สุดท้ายและท้ายสุดครับ นะครับครูจะใช้คำถามท้าทายนะครับ ให้นักเรียนร่วมกันแสดงความคิดเห็นโดยใช้คำถามดังนี้ นักเรียนชอบเครื่องดนตรีสากลประกอบจังหวะหรือทำนองใดมากที่สุด นะครับเพราะอะไร นะครับ นักเรียนชอบเครื่องดนตรีสากลประกอบจังหวะหรือดำเนินทำนองใดมากที่สุด เพราะอะไร นะครับ ตัวอย่างคำตอบ ชอบกลองใหญ่ นะครับ เพราะมีเสียงดังทำให้ตื่นเต้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นักเรียนจะไป ตอบคำถามตรงไหน บอกได้เลยว่าที่ใต้คลิปนะครับ จะมีช่องแสดงความคิดเห็นหรือคอมเมนต์นั่นเองนะครับ พิมพ์เลขสอง นะครับ แล้วก็ตอบคำถาม นะตัวอย่างเช่น ตอบว่าชอบกลองใหญ่เพราะมีเสียงดังทำให้ตื่นเต้น นะครับ หลังจากนั้นก็พิมพ์ชื่อนะครับนามสกุล ชั้นเลขที่ โรงเรียนนะครับ แล้วก็ กดส่งครับ เพียงเท่านี้ก็ เสร็จสิ้นกิจกรรมการเรียนวิชาดนตรีใน เรื่องที่สองนะครับ สุดท้ายนี้ฝากนักเรียน กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูนะครับแล้วก็จะได้ทันสถานการณ์ในการเรียนนะครับช่วง โรคระบาด โควิด สิบเก้า นะครับเราจะก้าวผ่านไปด้วยกันครับขอความสุขสวัสดีกับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าครับสวัสดีครับ